องคมนตรีเป็นผู้แทนพระองค์ไปวางพวงมาลาถวายราชสักการะพระบรมราชานุสาวรีย์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคต ส่วนที่พระบรมราชานุสรณ์พระลานพระราชวังดุสิตมีคณะบุคคลต่างๆอาทิคณะองคมนตรีพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชานายกรัฐมนตรีและรัฐมนตรีว่าการกระทรวงกลาโหมพร้อมคณะรัฐมนตรีหน่วยราชการในพระองค์สำนักงานคณะกรรมการพิเศษเพื่อประสานงานโครงการอันเนื่องมาจากพระราชดำริกระทรวงมหาดไทยสมาคมแม่บ้านมหาดไทยวชิราวุธวิทยาลัยสำนักงานทรัพย์สินพระมหากษัตริย์บริษัทบุญรอดบริวเวอรี่จำกัดและกลุ่มเซ็นทรัลนำพวงมาลาไปถวายราชสักการะพระบรมราชานุสรณ์พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเนื่องในวันคล้ายวันสวรรคตด้วยสำนึกในพระมหากรุณาธิคุณที่ทรงปฏิบัติพระราชกรณียกิจซึ่งเป็นคุณอเนกอนันต์ต่อประเทศไทยและราษฎร พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวมีพระนามเดิมว่าสมเด็จเจ้าฟ้าจุฬาลงกรณ์เสด็จพระราชพระราชสมภพเมื่อวันที่ ยี่สิบ กันยายน สองพันสามร้อยเก้าสิบหก เป็นพระราชโอรสในพระบาทสมเด็จพระจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวพระสยามเทวมหามกุฏวิทยมหาราชกับสมเด็จพระเทพศิรินทราบรมราชินีทรงได้รับการกราบบังคมทูลเชิญขึ้นเป็นพระมหากษัตริย์สืบต่อจากสมเด็จพระบรมชนกนาถเมื่อปี สองพันสี่ร้อยสิบเอ็ด ทรงพัฒนาประเทศให้เจริญก้าวหน้าทัดเทียมอารยประเทศตั้งแต่การประกาศเลิกทาสการปฏิรูประบบราชการด้านการสาธารณูปโภคเพื่อใช้เป็นเส้นทางคมนาคมและส่งเสริมการเพาะปลูกส่วนด้านการศึกษาทรงพระกรุณาโปรดเกล้าโปรดกระหม่อมให้สร้างโรงเรียนขึ้นหลายแห่ง พระบาทสมเด็จพระจุลจอมเกล้าเจ้าอยู่หัวเสด็จสวรรคตเมื่อวันที่ ยี่สิบสาม ตุลาคม สองพันสี่ร้อยห้าสิบสาม ทรงครองสิริราชสมบัติ สี่สิบสอง ปี